จะมีอะไรที่มันสำคัญยิ่งกว่านี้ เสือต้องมีลายลูกผู้ชายต้องมีเพื่อน เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนจะเป็นจะตายร้ายดี แต่บางทีฟ้าก็ไร้ความปราณี ทำให้วันนี้เราต้อง
สวัสดีครับ วันนี้อาชีวะทีวีนะครับ พามานั่งทานอาหาร แต่ว่าหลังชั่วไม่ได้ออกตังค์นะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณประธานบางด้วยนะครับกนกอาชีวะ25นะครับ
24ครับ
24 24 24นะครับ
นี่เขา พูดผิดตลอดอ่ะ
เรื่องตลอดแหละต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ สาธุสาธุ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขา คิดสิ่งใดทำสิ่งใดสมมาตรปรารถนายิ้มหน่อยสิคิดเงินขอได้เงิน คิดทองก็ขอได้ทอง วันนี้นอนตื่นได้เงินหมื่นคืนอีกวันนึงก็ได้เงินแสนสาธุ มาไกลหลังข้าวเหนียวห่อเดียวนะฮะแดกทั้งวัน
ไม่เหลือด้วย
ครับ เอาไป ไอ้ลัง
อะ
ไอ้เหี้ยหมาเน่าไหนวะ เหม็นที่ผายเลยเหี้ย เดี๋ยวกูดูก่อน ตะกี้แล้วไอ้มดไปไหนอะ
นู่นอยู่หลังนู่น
เอาลวดอยู่นู่นเหรอ
ไปดู ไปดูแล้ว
มาดูดิไอ้เหี้ยตีนไอ้มดแน่ไอ้เหี้ย
ดมด้วยดม
ดมนะครับดมไหมครับ
โอ้โห ไอ้สัส เจอต้นตอแล้วไอ้เหี้ยตีนหรือหมาเน่าเลยเหี้ย พี่ ค่านวด250ใช้นัดแดกอีก 3,000 พี่ก็รักษา การติดสัตว์
วันวันละวงช้ำช้ำถ้าเราย้ำความเจ็บบ่อยๆ เพียงแค่ปล่อยความไว้ให้ลอยหายความสะใจอยู่ใกล้ตัว
ไปเป็นกลุ่มไม่ต้องวิ่งตามใคร ให้หัวใจสั่งงาน ไปกันเถอะไม่ต้องเลี้ยวดูใคร ไม่ต้องกลัวใครว่า ตามหัวใจให้มันได้ ทำที่อยากทำ ตัวของเราให้แรงไว้ก่อน ถึงว่ามันจะเป็นจุดเด่นให้ใครคอมเมนต์เช่นไร ก็ไม่ต้องแคร์ พอเราอยากก็ไม่ต้องรอใคร ให้เข้ามาสั่งเดิน เดินเอาใหม่เพื่อจุดหมายตัวเอง ไม่ต้องเกรงใครบ่น ตามหัวใจให้มันได้ทำ ทำที่อยากทำ ทำตัวของเราให้แรงไว้ก่อน ถึงว่ามันจะเป็นจุดเด่นให้ใครคอมเมนต์เช่นไร ก็ไม่ต้องแคร์
วันวันละคงช้ำช้ำถ้าเรายังเขาเก็บบ่อยบ่อย เพียงแต่ปล่อยเขาไว้ลอยหายความสะใจอยู่ใกล้ตัว
ไปเป็นกลุ่มไม่ต้องวิ่งตามใคร ให้หัวใจสั่งงาน ไปกันเถอะไม่ต้องเลี้ยวดูใคร ไม่ต้องกลัวใครว่า ตามหัวใจให้มันได้ทำ ทำที่อยากทำ ทำตัวของเราให้แรงไว้ก่อน ถึงว่ามันจะเป็นจุดเด่นให้ใครคอมเมนต์เช่นไร ก็ไม่ต้องแคร์
ให้ใครคอมเมนต์เช่นไร ก็ไม่ต้อง
เฮ้ย กลับกันเถอะกูเหนื่อยแล้ว